สวัสดีค่ะ วันนี้ Mintra Story มาอยู่กันที่ทะเลสาบเมืองทองธานีนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันเกิดของตากล้องก็คือป๊าป๊านั่นเองนะคะ วันนี้ก็เลยหาแลนด์มาร์คที่เที่ยวพิกัดใหม่ที่จะเที่ยวได้ในเมืองเที่ยวแบบล่องเรือนะคะ ในเมืองง่ายมากๆ เมืองทองธานีนี่เองเดี๋ยวเรารีบไปขึ้นเรือกันตอนนี้ late มากๆแล้ว แล้วก็ไปดูรายละเอียดว่าแบบมันได้อะไรบ้างค่าใช้จ่ายไงบ้างเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนะคะ รีบไปก่อนเพราะตอนนี้พระอาทิตย์จะตกดินอยู่แล้วไปกันเลยไปเร็ว ไปลงเลยค่ะ ว้าว ป๊าป๊ามาแล้ว เดี๋ยวตอนนี้เขาบอกว่าให้รอ snack นะคะ อันนี้สรุป4คนเหมือนเดิมแล้วนะคะ ค่ะ มาเล่นอะไรอ่ะ เมื่อกี้ก็คือรีบมากจากลานจอดรถเพราะว่ามา late นะคะวันนี้พระอาทิตย์อยู่ไหน ไม่มี แต่ว่าบรรยากาศดีมาก โปรที่มินจองมานะคะ เป็นโปร A นะคะ ก็คือในราคา 3,500 บาทนะคะ ก็จะมีทั้งเครื่องดื่ม มี snack นะคะ แล้วก็ น้ำผลไม้ต่างๆ เดี๋ยวมาดูกันว่าได้อะไรบ้างนะคะ แล้วก็ในแพ็กเกจเนี้ยก็จะมี voucher 1,000 บาทเอาไว้ทานอาหารที่ร้านอาหารด้วย แต่ว่าอันเนี้ยก็คือตอนที่มาแบบเรามาล่องเรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีแล้วเราก็ค่อยกลับมาทานอาหารที่ร้านนะคะ โอ้อ้วนดูชิลมากเลยอะ ชอบไหมคะ ชอบมาก ชอบมากเลยเหรอคะนั่นเขาเรียกอะไร โอ้ ใช่ ซึ่งโปรนี้นะคะ จริงๆอ่ะคือเขาให้เราลงได้6คนนะคะ แต่วันนี้เรามา4คน เราอยากมาตรงนี้โอ้ ถ่ายรูปก่อนมันไม่ถ่ายรูปให้ 1 2 3โอ้ ไหนอะนาแม่หน่อยเร็ว ยาย ว้ายลมเย็นมาก เดี๋ยวเมื่อกี้นะคะก็มีเครื่องดื่มต่างๆให้เลือกนะคะ ก็จะมีน้ำส้มน้ำแอปเปิลน้ำเปล่าแล้วก็โค้กนะคะ เด็กๆก็จะสั่งเป็นน้ำแอปเปิลกับน้ำส้มอ่ะแล้วก็เมื่อกี้ได้กลิ่นไหมสรุปเราจะได้กินอะไรอันนาไปเอามากินเร็ว เร็ว ก็จะมีของกินให้เด็กๆด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าน่ากินขนาดไหนเนี่ยขับวนทะเลสาบขับวน นี่นะคะ เครื่องดื่มที่เราเลือกมาจะเป็นน้ำส้ม อันนี้น้ำแอปเปิลนะของพี่ไอกับของป๊าป๊าเดี๋ยวอันนั้นวางก่อนก็ได้ค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นน้ำส้มน้ำแอปเปิล โอเค วางได้เลยค่ะ มีเป็น chicken fry ปอเปี๊ยะใช่ไหมแล้วก็มีเป็นเม็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เขาเรียกถั่วอะไรเขียวๆอันเนี้ยแล้วก็เป็นพวกซอสต่างๆนะคะ
กินเลยนะ
ไอ้ย่าไม่รอเลยเลยไอ้ย่าจะกินแล้วไหนโชว์ก่อนกินดูซิอร่อยเปล่าจิ้ม อ๋อ ไอ้ย่าผู้กินทุกอย่างอร่อยหมด <laughs> อร่อยไหมอร่อย <laughs> ไอ้ย่าบอกอร่อย เมื่อกี้ก็น่าจะแบบเห็นบรรยากาศแล้วก็คือทะเลสาบเมืองทองนะคะ มันก็จะวนได้ประมาณนี้แหละ ก็ไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าก็ชิลๆแล้วก็บรรยากาศดีแล้วตอนนี้เด็กๆกินเกือบหมดแล้วเหลือถั่วไว้ให้แค่นิดหน่อย บรรยากาศตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเราถ้าสมมติว่าเราไปลงที่ร้านอาหารใช่ไหมตรงนั้นมันก็จะมีหลายร้านมากมีทั้งร้านจิ้มจุ่ม อะไรอีกอะชื่ออะไรนะอีสานร้านบรีสแล้วก็มีร้านที่เป็นอาหารญี่ปุ่นนะคะ เดี๋ยวขึ้น contact เอาไว้ให้นะ ก็คือเราสามารถแบบเลือกได้เลยว่าเราแบบจะนั่งทานอาหารที่ร้านไหนนะคะ ก็บรรยากาศก็ประมาณนี้ส่วนเมื่อกี้ที่บอกนะคะ ตอนนี้นะคะที่เขาเปิดนั่งทานอาหารที่ร้านได้นะคะเขาก็มีลดพิเศษด้วยนะคะ ของเดือนนี้ก็จะเป็นลด 15% ค่ะ ทุกโอกาสเลยนะคะ ก็ลองมาดูกันได้ จริงๆล่องเรือนี่ก็เรียกว่าแบบว่ามีหลายแพ็กเกจ A B C D อะไรอย่างเงี้ยอ่ะก็ลองดูกันแต่ของเราเป็น basic เริ่มต้นก็คือแพ็กเกจ A เรามากันแค่ 4 คนนะคะ เพราะว่าตอนนี้ก็ไม่รู้จะไปไหนต่างจังหวัดไปไม่ค่อยได้นะคะ ก็ลองมาดูได้ล่องเรือประมาณสักเกือบชั่วโมงเนาะได้บรรยากาศดีๆเหมือนกันนะคะ หมดแล้วนู่นเห็นไหมเขานั่ง ร้อน และแล้วเราก็เทียบท่ากันแล้วนะคะมาเทียบกันตอนมืดเลยเดี๋ยวขึ้นไปหาอะไรกินข้างบนกัน
ตอนนี้จะมีเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็จะเป็นสเต็กเนื้อ striploin ค่ะ เป็นเนื้อออสเตรเลียค่ะ
อ๋อ
ใช่ ช่วงโปรโมชั่นอยู่
แล้วก็อะไรอีกดีคะ ค่ะอาหารก็มาเยอะมากๆเด็กๆก็คือกินกันไปเยอะมากแล้วเดี๋ยวจะถ่ายรูปไว้นิดหน่อยเดี๋ยวจะขึ้นโชว์ให้นะคะว่าแต่ละอย่างน่ากินขนาดไหนแล้วก็อันนี้ที่เขาบอกว่าเป็น signature เลยก็คือเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิวนะคะแล้วก็เมื่อกี้เอามาให้พอดีก็คือที่บอกว่าเราลงเรือนะคะเราจะได้ voucher 1,000 บาทมาเป็นส่วนลดของค่าอาหารในมื้อนี้ค่ะถ้าสมมติเป็นแพ็กเกจอื่นๆมันก็จะเพิ่มอย่าง B ก็จะได้ 1,500 อะไรเงี้ยแต่อันนี้ของเรา A นะได้ 1,000 บาทนะคะก็เหมือนเราล่องเรือไป 2,500 บาทแล้วก็ได้มาทานอาหารนะคะอ้าวเด็กๆวางค่ะ <laughs> นี่
หมดยังอ่ะ
อันนี้ก็จะเป็นสลัดทูน่านะคะเมื่อกี้ชิมไปแล้วเนื้อดีมากเนื้อทูน่าดีมากนะคะเป็นบาร์บีคิวแล้วก็อันนี้จะเป็นยำวุ้นเส้นแซลมอนนะคะแล้วก็ถ้วยเล็กๆทางนู้นนะคะจะเป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิลนะคะ แล้วก็อันนี้ไม่เหลือแล้วนะคะก็คือคาโบนาร่า แล้วก็เป็นน้ำแตงโมนี่เขาเสิร์ฟทั้งลูกเลยนะก็จะเป็น ประมาณนี้น้ำมะพร้าวน้ำแตงโมนะคะ พาไปกินกันต่อเลย Birthday to you นู่นค่ะทางนู้นค่ะ Happy birthday to you
ใช่ไปเนี่ย
Happy birthday Happy birthday ค่ะ เทียน เอาอธิษฐานก่อนเร็วๆมัวแต่ถ่ายเอาเร็วๆๆอธิษฐานยัง
เอาหมดดับแล้ว
ไปแล้วทำแล้ว
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ขอให้ป๊าป๊ามีความสุขร่างกายแข็งแรงนะคะจบคลิปสำหรับวันนี้นะคะก็กินข้าวกับครอบครัวง่ายๆแล้วก็
เออ แต่อยู่กับใครบ้าง
อันนี้ตากล้องเราตอนนี้ก็อยู่กับเด็กๆอาย่านาแล้วก็มีคุณปู่ด้วยวันนี้คุณปู่เพิ่งมา แล้วก็อยู่กันกินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล้วก็อันนี้ตามด้วยเค้กอะไรนะ Ferrero Rocher
เนาะ
นี่นะคะ ก็ปิดคลิปไปแล้วนะคะวันนี้ Mintra Story นะคะก็มากินข้าวกับครอบครัวแล้วก็เป็นวันเกิดป๊าป๊า ขึ้นรูปโชว์ป๊าป๊ามีรูปขึ้นไหมหล่อๆป้อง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 
มีแต่รูปตลก
มีแต่รูปตลกเหรอก็ประมาณนี้ค่ะก็เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะลงพิกัดไว้ว่าในนนทบุรีนะคะเมืองทองธานีอยากไปล่องเรือน่ารักน่ารักเที่ยวใกล้ๆนะคะก็ต้องมาที่นี่เลยนะคะ Breeze Cafe and Bar อยู่ที่ทะเลสาบเมืองทองนะคะไปแล้วนะวันนี้ฝากกดอะไร
กดไลค์
กดไลค์กด Subscribe แล้วก็คอมเมนต์กันมาด้วยค่ะถ้าใครมาเที่ยวตามเราอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะคะวันนี้ไปก่อนแล้วบ๊ายบาย บ๊ายบาย